สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็คือเป็น vlog วันที่ห้าแล้วนะคะ ก็ผ่านมาได้ด้วยดีอย่างทุลักทุเลในการทำวิดีโอในทุกๆวันนะคะ ก็หวังว่าหลายๆคนจะชอบกันนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ subscribe นะคะ ก็ฝากกด subscribe ถ้าชอบวิดีโอก็ฝากไลค์วิดีโอด้วยนะคะ ช่วงวันที่ฝนไม่ตกนะคะ เราก็พยายามที่จะพาเคียร่าอ่าก็คือน้องแมวของเราออกมาตากแดด อยากให้เขาออกมาแบบได้ประสบการณ์ใหม่ๆจากแบบสภาพแวดล้อมภายนอกบ้างนะคะ วันนี้เคียร่าก็คือกำลังสนุกมากเลยในการแบบ explore สวนเล็กๆของเราข้างนอกบ้านนะคะ โอเคเคียร่าหมดเวลาสนุกแล้วค่ะ เข้าบ้านค่ะ เข้าบ้านได้แล้ว นี่ไง จับได้แล้ว เข้าบ้านจ้ะ อืม ดื้อนะเรา วิ่งซนเป็นแมวป่าเลยนะเรานะ หนูวิ่งซนเป็นแมวป่าเลยเหรอลูก สนุกไหมคะ ไปเล่นข้างนอกสนุกไหมคะ อืม ปกตินอนทั้งวัน วันนี้ได้วิ่งเล่นด้วย วันนี้นะคะ นอกจากที่จะออกไปเล่นกับเคียร่าข้างนอกแล้ว เรายังถ่ายรูปเคียร่าไว้ด้วยค่ะ เนื่องจากเราเป็นคนชอบถ่ายรูปมากอะค่ะ แล้วก็ช่วงนี้ ห่างหายจากการถ่ายรูปไปนานมาก ก็เลยแบบว่าเออหยิบกล้องมาไปถ่าย portrait น้องแมวกันสักหน่อยดีกว่านะคะ ก็ได้รูปประมาณนี้เดี๋ยวโชว์รูปหลังกล้องให้ดูนะคะ สำหรับเรานะคะ เราเป็นคนที่มี passion หลายอย่างมาก ซึ่งบางทีมันก็กลายเป็นปัญหาของเราว่า เอ๊ะ เราไม่รู้จะเลือกทำอะไรดี เราไม่รู้ว่าสิ่งนี้มันใช่จริงๆไหม แต่ว่า เราก็บอกตัวเองว่า เออ มันไม่จำเป็นที่จะแบบต้องรู้เดี๋ยวนี้ ต้องรู้พรุ่งนี้ เราสามารถที่จะมีทางเลือกในการทำอะไรหลายๆอย่างได้ในเวลาพร้อมกัน สำหรับเราแบบ ห้า ปีที่แล้ว passion ตอนนั้นกับตอนนี้ก็ต่างกันโดยอย่างสิ้นเชิง เราก็ไม่รู้ว่าในอีกห้าปีข้างหน้าหรือแค่แบบ สองสาม ปีข้างหน้า สิ่งที่เราชอบทำมันจะมีอะไรปรับเปลี่ยนอีกหรือเปล่านะคะ เราก็เลยแบบ มันไม่ต้องไปเครียดกับมันมาก แค่แบบพยายาม balance แล้วก็สมดุลสิ่งต่างๆในชีวิตให้มันอพอดีแล้วก็เรามีความสุขที่จะอยู่กับมันได้แค่นั้นเอง คือเราไม่ได้เป็นคนที่แบบ obsessed กับ passion มาก หมายความว่าเราจะต้องทำในสิ่งที่เรามี passion กับมันเท่านั้น แต่แบบเราแค่พยายามที่จะทำสิ่งที่เราไม่ชอบให้น้อยที่สุด พูดถึงในเรื่องของโควิดอีกเนาะ เหตุการณ์เนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบมันไม่เคยมีมาก่อนในศตวรรษนี้ หรือว่าแบบมันไม่เคยคือวิกฤตต้มยำกุ้งหรืออะไรต่างๆ เศรษฐกิจที่แย่มันก็ไม่เท่ากับ เราก็ไม่เคยได้ยินเหตุการณ์หรืออุบัติการณ์อะไรที่มันค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็ร้ายแรงทั่วโลกขนาดนี้มาก่อน ซึ่งเราเชื่อว่าหลายๆคนก็ไม่นึกไม่ฝันเหมือนกันว่าอะไรแบบนี้มันจะเกิดขึ้นจริงๆ ซึ่งมันเหมือนในหนังมากอะแต่ว่ามันเกิดขึ้นจริงๆในชีวิตเรา ใครที่มีงานทำหรือว่าใครที่ได้รายได้ประจำ ซึ่งนั่นก็ดีอยู่แล้ว แต่สำหรับเราคนที่เอ่อเราเป็นคนที่เลือกทางเดินชีวิตเลือกออกมาจากตรงนั้นเอง ซึ่งก็เราก็ได้ผลกระทบค่อนข้างมากเหมือนกัน ตอนนี้ก็พยายามที่จะสมัครงานมากขึ้นเรื่อยๆ คือพยายามที่จะส่งเรซูเม่ไป เราก็เห็นในเว็บหางานอยู่นะว่ามันยังมีหลายงานที่เขายังรับรับสมัครคนอยู่ แต่ถ้าเทียบกับจำนวนคนที่ตกงานในประเทศนี้คือเยอะมากๆ แล้วกับจำนวนงานที่รับสมัครคือตอนนี้ได้แต่หวังพึ่งดวง แล้วก็หวังพึ่งบุญวาสนาเก่า นักเรียนไทยที่นี่ก็คือต้องกลับประเทศไทยกันเยอะ คนที่แบบกะมาสร้างเนื้อสร้างตัวที่นี่ กะที่จะแบบเออทิ้งทุกอย่างที่ประเทศไทยมาเริ่มต้นใหม่มาเริ่มจากศูนย์ ซึ่งรวมถึงเราเองด้วยก็ค่อนข้างได้รับผลกระทบอย่างมากมายนะคะ กับเหตุการณ์แบบนี้ก็ต้องดิ้นรนแล้วก็สู้กันต่อไป
Hey!
How are you?
I'm early.
I'm early, I know. I was like, why? You are early. วันนี้นะคะเราออกมาเดินเล่นข้างนอกนะคะ ก็ได้ฤกษ์งามยามดีวันนี้อากาศดีมากนะคะ แล้วก็คุณชัยพาออกมาเดินเล่นข้างนอก Don't feel awkward in the camera.
I am awkward.
<laughs> Okay, no one here, so you can be yourself. Can you be yourself in the camera?
I don't know.
<laughs> เนี่ยค่ะตามบ้านแถวออสเตรเลียก็จะมีแบบปลูกต้นไม้สวยงามมากเลยนะคะเขาจะเห็นแบบแต่ละบ้านมีการตกแต่งที่สวยงามมากๆ แบบน่ารักน่าอยู่ So for Thai people doesn't used to, like for me it's the first time when you say, oh, go have a walk. It's not a thing in Thailand.
Hmm.
So it's like Why?
Well, it clears your mind. It's just nice to get out in the fresh air. It's good to get sunshine.
Mm-hmm. Yeah.
I guess in Thailand it's very hot, so that might be, that could stop some people, or, but it's,
Yeah, that's mm, that's true.
it's good for depression, makes people happy.
เป็นบรรยากาศรอบๆบ้านที่เราอยู่ลักษณะ area ก็จะประมาณนี้ So having a walk now, it's a thing for me now because I love I love doing it, and then it's helped me to relieve some stress, to get out, breathe in the fresh air, come back and get back to work or whatever I'm doing.
That you're trying to think of?
Yeah. Oh my god, that house is beautiful. So Colin, tell me shortly, how do you decide to come to Australia, or how's that happening?
Well, uh, Ireland is a small country,
Mm-hmm.
and the the big moment was when I was in New York for two weeks on a holiday by myself, and I realized that the there's so many different ways of living that I thought, you know, I just want to get out of Ireland and I want to go somewhere and see the world and see new cultures and meet people from other countries.
Mm.
And
Mm-hmm. So what about me? How, why I'm end up here? It is because of you. <laughs>
because of you.
You. <laughs> Ah,
It's a good reason.
nice. Yeah, it's a good reason. It's a big commitment, and I think it's worth it. That to see who you truly are and are we good together before we commit to the bigger thing. Quite different from Thai culture, but the culture is a, is a thing that people have been doing for like a thousand years. But you know, time has changed, so it's not necessary to stick to the own way. So whatever is good, whatever you're happy, so just do it. That's it.